องเข้าสู่ชนบทมากขึ้นนะครับ มีการจับจ่ายมากขึ้นโดยผ่านเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็หวังว่าการประกวดทั้งสองหมู่บ้านทั้งในส่วนของหมู่บ้านชนบทนะครับ และหมู่บ้านOTOPเพื่อการท่องเที่ยวนั้นเนี่ยก็จะทำให้เป้าหมายในการเติบโตในตลาดในประเทศเนี่ยเป็นไปตามที่เราคาด 80 ล้านคนครั้งภายในปีนี้นะครับ
การคัดเลือกค่ะใช้วิธีการคัดเลือกอย่างไร
การคัดเลือกเนี่ยปีนี้ครั้งนี้ถือว่าการวิธีการคัดเลือกถือเป็นประวัติศาสตร์คือได้รับความร่วมมือจากมากกว่า 40 หน่วยงานทั้งในส่วนของภาครัฐเอกชน และก็สถาบันการศึกษาในการเสนอชื่อนะครับหมู่บ้านเข้ามานะครับ แล้วเราก็จะมีการแต่ละหมู่บ้านท่องเที่ยวชนบทจะมีประเภท 5 รางวัลนะครับ หมู่บ้านOTOPเพื่อการท่องเที่ยวมี 5 รางวัล แล้วก็จะคัดนะครับให้เหลือหมู่บ้าน 25 ก็จะคัดให้เหลือ 15 แล้วก็มีการลงพื้นที่จริงครับ นอกจากนี้ก็จะมีการลงไปตรวจ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ 30% นั้นจะมาจากการโหวตของคนนักเที่ยวที่เข้าไปเที่ยวในพื้นที่นะครับ ก็ทำให้เห็นว่าเป็นรางวัลที่ไม่ได้ตอบโจทย์ของผู้ตรวจอย่าง